สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ พับกบ
เฮ้ย
พบกับพวกเราสองคนอีกแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ร้านนิพนธ์การไฟฟ้าค่ะอยู่ที่จังหวัดระยองค่ะน้องกี
ค่ะ ก็ร้านนิพนธ์การไฟฟ้านะคะ ก็มีสต็อกตู้ BE ค่ะ แล้วก็ยิ่งไปกว่านั้นนะคะ ลูกค้าก็ทำตู้ wiring เองเพื่อจะขายต่อไปเรื่อยๆ เดี๋ยวกี่จะพาคุณผู้ชมนะคะ เข้าไปชมตู้ที่ลูกค้า wiring แล้ว ดูคุณภาพสินค้าว่าเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวตามไปดูกันเลยค่ะ อ่า นี่ก็มีใช้ BE นะคะ เป็นรางค่ะ อ่า นี่ นี่นะคะ พี่ปู อันนี้จะเป็นตู้นะคะที่ ตู้ sideboard ที่ลูกค้านำมา wiring ค่ะ ลูกค้านะคะก็จะเอาตู้ของเราเนี่ยมาเจาะนะคะ ตรงนี้ ตู้เรามีคุณภาพดีเยี่ยมค่ะ เอ่อไม่บางค่ะ ราคาคุณภาพใช้ได้เนาะ อ่า
เจาะเนียนมากเลยค่ะน้องกีไม่มีรอยเลยค่ะ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวจะพาไปพบกับเฮียนิพนธ์ค่ะ พาพาไปแนะนำให้รู้จักกับเฮียนิพนธ์ว่าเฮียทำอะไรเปิดกิจการมาแล้วกี่ปีกันเนาะไปเลยค่ะ
ไปกันเลยค่ะ
อ่าสวัสดีครับผม นิพนธ์สุมนเป็นเจ้าของร้านนิพนธ์การไฟฟ้า อ่าปัจจุบันก็เปิดมา สิบหก ปี อ่าลูกค้าส่วนใหญ่ก็จะเป็นกลุ่มลูกค้างานบ้าน งานโรงงานงานราชการ อ่าแล้วก็อาจจะมีงานรับเหมา ครับ สินค้าที่ จำหน่ายในร้านน่ะก็จะมี เอ่อประเภทท่อ สายไฟ สวิตช์ปลั๊ก แล้วก็จะเป็นอะไหล่ของพวกโคมไฟ โคมถนน อ่า เอ่อส่วนอุปกรณ์ที่ลูกค้า สั่งเป็นพิเศษก็จะเป็นพวกตู้ ตู้ ที่ร้านรับทำจะเป็นพวกตู้ควบคุมไฟฟ้าในโรงงานแล้วก็ตู้ใน เอ่องานพวกอพาร์ตเมนต์หรืองานราชการ ซึ่ง อุปกรณ์พวกนี้ส่วนใหญ่ก็จะมีแบบมาให้แล้วสินค้าที่เราเลือกใช้เราก็จะเลือกใช้ เอ่อถ้าเป็นตู้ตู้เหล็กเราก็จะใช้สินค้าของ บี อี อุปกรณ์ในตู้ก็ตามที่ลูกค้ากำหนด ร้านอยู่ใน นิคมมาบตาพุดตัวเมืองมาบตาพุดเลยเขตจังหวัดระยอง เบอร์โทรติดต่อ ศูนย์ สาม แปด หก ศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด แปด หก ศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด เก้า หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด ศูนย์ โทรมาที่ร้านได้ทุกวันครับ